สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิววิธีประกอบคอนโดพร้อมโดมขั้นบันไดนะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีตามลักษณะแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันเลยนะคะ นะคะเราต้องเตรียมเป็นตัวฐานตัวนี้ออกมาก่อนนะคะ ฐานตัวนี้นะคะจะมีลักษณะอ่ามีสามรูด้วยกันนะคะ ก็คือรูหนึ่งรูสองและรูสามนะคะ เอาตัวที่อ่า รูใหญ่ที่สุดนะคะ ไว้ด้านหลังนะคะ เพราะว่าเราจะวางไว้ตรงพื้นนะคะ เราจะหารโดยลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือเอารูที่หนึ่งนะคะ ไว้ด้านนี้นะคะ รูที่สองแล้วก็รูที่สามนะคะ ตรงนี้จะไม่มีรูนะคะ จะอยู่ด้านซ้ายสุด แบบนี้ นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้เป็นตัวเสาที่มีขนาดยาวที่สุดนะคะสามอัน ใส่กับตัวน็อตที่เป็นขนาดสั้นนะคะ ที่มีหัวปิดขนาดสั้นแบบนี้นะคะ ทั้งสามรูได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ตัวด้านตัวต่อไปนะคะ ก็คือเราจะต่อไปชั้นต่อไปนะคะ เราจะใช้เป็นตัวน็อตที่ไม่มีหัวนะคะ น็อตที่ไม่มีหัวใส่ลงไปทั้งสามรูได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะหยิบเป็นแผ่นวงรีแบบนี้นะคะ ใส่ตาม ช่องของรูน็อตที่ใส่เข้าไปได้เลยนะคะ ถ้ารู้สึกว่าน็อตมันสั้นเกินนะคะ ลูกค้าก็สามารถขึ้นหมุนขึ้นมาได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาเตรียมสามเสาด้วยกันนะคะ โดยที่สองเสานะคะจะมีขนาดที่เท่ากันแบบนี้นะคะ และอีกหนึ่งเสานะคะจะมีขนาดที่เล็กกว่า ที่เล็กกว่านิดนึงนะคะ เป็นเสาขนาดนี้ เอาตัวที่เสาที่เล็กนะคะ ไว้ด้านหน้า ตรงนี้นะคะ แต่ว่าเราจะใส่เป็นตัว แผ่นบันไดตัวนี้นะคะ เข้าไปก่อนนะคะ โดยใส่ไปแบบนี้ จากนั้นก็ใช้เสานี้นะคะ หมุนทับเข้าไปนะคะ และอีกสองเสาด้านหลังนะคะ ก็ใส่ตามรูน็อตที่เราเหลือไว้ด้านข้างหลังเมื่อสักครู่นี้ได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาต่อชั้นตัวต่อไปนะคะ โดยที่เราจะเอาเป็น น็อตที่ไม่มีหัวหรือน็อตเชื่อมนะคะ ใส่ไว้ที่เสาด้านหน้านะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ เราจะใช้เป็นตัว แผ่นตัวนี้นะคะแผ่นลักษณะแบบนี้ใส่วางเข้าไป แบบนี้นะคะ โดยที่รูด้านหน้าจะต้องใส่เข้าไปในตัวน็อตที่เราเติมต่อออกมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาต่อเป็นตัวนี้ แผ่นนี้นะคะ โดยแผ่นนี้จะมีสลักด้านรอบอ่ารอบด้านแบบนี้นะคะ แล้วก็ จะมีเป็นรูน็อตสองรูด้านในนะคะ วางทับเข้าไปแบบนี้ เสร็จแล้วใช้น็อตหัวปิดตัวยาวนะคะ น็อตหัวปิดตัวยาวแบบนี้หมุนปิดเข้าไปอีกทีหนึ่ง นะคะ เสร็จแล้วนะคะตัวโดมนะคะเราก็จะใส่เข้าไปในนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาประกอบกล่องนอนกันนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีตามนี้เลยนะคะ แล้วก็จะใส่ไปตามสลัก ด้านข้างได้เลยนะคะ ตามขนาดได้เลยค่ะ พอเราจะปิดนะคะ เราจะเอาเป็นแผ่นนี้ขึ้นมานะคะ แผ่นนี้นะคะจะมีรูที่เราจะเอาไว้ต่อชั้นต่อไปอีกทีนึงนะคะ โดยเอารูไว้ด้านซ้ายมือของลูกค้าเองนะคะ แล้วก็ใส่ปิดไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วด้านหน้าตรงนี้นะคะ เราจะต่อเป็นตัวบันไดขั้นต่อไปนะคะ โดยที่เราจะเอาเป็น ตัวแผ่นไม้แผ่นนี้นะคะ วางเข้าไปแล้วก็จัดทรงนะคะให้เป็นรูปขั้นบันไดนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้เป็นเสา แบบนี้นะคะ เสาขนาดเดียวกันกับเสาตัวนี้นะคะ หมุนปิดพับเข้าไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะต่อบันไดตัวนี้นะคะ ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ จนหมดได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ รูด้านหลังที่เราเหลือไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ตรงตัวกล่องนอนนะคะ เราจะใช้เป็นน็อตที่ไม่มีหัวขนาดเล็กแบบนี้นะคะ กับเสาขนาดยาวที่สุดนะคะ หมุนใส่ปิดเข้าไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราจะใช้เป็นตัวแผ่นไม้แบบนี้นะคะ เพื่อที่เราจะใส่โดมนอนอีกโดมหนึ่งเข้าไปนะคะ โดยที่เราจะเอาไว้ให้ตรงรูเสาแบบนี้นะคะ ด้านหน้าเราจะใช้เป็นน็อตที่มีหัวนะคะน็อตที่มีหัวปิดหมุนปิดเข้าไปได้เลยนะคะ แต่ด้านหลังเราจะต่อไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ เราเลยจะใช้เป็นตัวน็อตเชื่อมนะคะ หมุนใส่เข้าไปครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อเป็นอีกชั้นหนึ่งอีกทีค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะใช้เสาอันสุดท้ายนะคะ หมุนปิดเข้าไปตรงนี้ แล้วก็ใส่โดมเข้าไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นตัวฐานนอนด้านบนกันนะคะ โดยอุปกรณ์ของเรานะคะ จะมีแผ่นกลมแผ่นนี้นะคะ แล้วก็แผ่นครึ่งวงกลมนะคะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นอุปกรณ์ ที่เป็นอ่า ไม้แบบนี้นะคะ ใส่เข้าไปตามรูนะคะ แล้วก็ประกบกันได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะเอาตัวน็อตที่มีหัวปิดแบบนี้นะคะ หมุนปิดเข้าไปได้เลยค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ ถ้ามันยังโยกเยกอยู่นะคะ ในกล่องนะคะเขาจะมีเป็นตัวกาวมาให้แบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถบีบกาวตัวนี้นะคะ ใส่เข้าไปเพื่อให้มันติดกันได้นะคะ มันจะได้ไม่โยกเยกเวลาน้องไปชนก็จะได้ไม่ล้มเนาะต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบบันไดกันนะคะต่อไปนะคะเราก็จะมาประกอบบันไดกันนะคะ โดยที่บันไดนะคะ เราจะมีอุปกรณ์ สองแผ่นนี้แล้วก็เป็นตัวเสาขนาด เล็กที่สุดแบบนี้นะคะ เราจะใช้เป็นตัวน็อตที่มีหัวปิดนะคะ ขนาดเล็กนะคะ หมุนใส่เข้าไปนะคะ ตามรูทั้งสองอันได้เลยค่ะ เมื่อประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะรูตรงอ่าด้านนี้นะคะ ก็จะมีเป็นที่ใส่ล็อกตัวนี้อยู่นะคะ ก็ใส่เข้าไปได้เลยค่ะ เท่านี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ